สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์จริง แชร์เก็บไว้เลยนะคะ สูตรผมหงอกกลับมาดกดำอย่างถาวรนะคะ แทนแชมพูปลอดสารเคมีทั้งหลายทั้งปวงนะคะ นี่แหละค่ะ สูตรนี้เอาอยู่นะคะ แฟนคลับคนไหนหัวร้านนะคะ ผมร่วงนะคะ อันเกิดจากความแก่ชรานี่แหละค่ะ อายุเป็นตัวสำคัญนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นมะกรูดนะคะ นี่แล้วก็ตามด้วยน้ำซาวข้าวนะคะ เราใช้น้ำซาวข้าวนะคะ ประมาณสี่ลิตรนะคะ หรือห้าลิตรได้นะคะ เราใช้มะกรูดประมาณสี่สิบลูกนะคะ แฟนคลับนะคะ ตอนนี้อาจารย์กุ้งก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ลงคลิปนะคะ ของคุณสมพงษ์สิงห์ทอง เป็นพี่ชายของอาจารย์กุ้งนะคะ โปรดติดตาม Subscribe นะคะ แชร์ติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้อาจารย์กุ้งจะมาแชร์ประสบการณ์จริงนะคะ ใช้ใช้มานี่สี่ปีแล้วนะคะ ผมก็ยังไม่เคยงอกเลยนะคะ ก็ยังมีความดกดำนะคะ แต่เส้นผมอาจารย์กุ้งเป็นเส้นผมเล็กๆนะคะ ไม่ใช่เส้นผมใหญ่นะคะ นี่แหละค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้นแล้วนะคะ ทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสาธิตนะคะ ให้กับแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะ มะกรูดเราเอาเป็นมะกรูดที่หนุ่มๆสาวๆเลยนะคะ ที่เก็บมานี่เห็นไหมคะ อันนี้ทำจริงนะคะ ใช้จริงเห็นผลจริงนะคะ นี่ค่ะ อาจารย์กุ้งตอนนี้อายุก็สี่สิบเก้าปีแล้วนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็ผมงอกกันนะคะ แล้วเขาก็ไปย้อมสีผมใช้สารเคมีย้อมหมัก ให้ผมกลับมาดกดำ แต่จริงๆมันมันผมน่ะมันดำได้นะคะ แต่พอไม่ถึงเดือนนะคะ คนไหนที่เขาไปใช้พวกน้ำยาย้อมผมให้กลับมาดำนะคะ แค่หนึ่งเดือนนะคะ ผมงอกนั้นก็จะกลับมาขาวเหมือนเดิมยิ่งมากกว่าเดิมอันตรายกว่าเดิมด้วยนะคะ นี่อาจารย์กุ้งจะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์จริงนะคะ และจะมาสาธิตนะคะ แล้วก็ให้กับทุกๆท่านนะคะ หันกลับมานะคะ คนไหนที่มีอาการผมงอกแล้วนะคะ หรืองอกงอกมากงอกน้อยไม่เป็นไรขอเราทำสูตรนี้นะคะ จากนั้นมาเราใช้มะกรูดหั่นผ่าครึ่งแบบนี้วิธีนะคะ หั่นมะกรูดผ่าครึ่งนะคะ ก็คือลูกหนึ่งนี่นะคะ แฟนคลับหนึ่งลูกเต็มๆเลยนะคะ เราก็ผ่าครึ่งนะคะ ผ่าครึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผ่าออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ผ่าออกมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แฟนคลับนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งออกมานะคะ จากนั้นมาเราก็เอาน้ำซาวข้าวนะคะ แฟนคลับเตรียมน้ำซาวข้าวไว้เลยนะคะ นะคะเตรียมน้ำซาวข้าวใช้ข้าวหอมมะลิ หรือข้าวเกษตรผสมกันได้นะคะซาวข้าวนะคะหรือข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวเหนียวดำได้หมดนะคะบางคนก็จะเอาข้าวนะคะหลายลักษณะมาผสมรวมกันไม่เป็นไรนะคะได้หมดเลยนะคะเราเอาเฉพาะน้ำซาวข้าวนะคะเราเริ่มเอาน้ำแรกเลยนะคะแฟนคลับน้ำแรกเลยใช้ประมาณ สี่ถึงห้า ลิตรได้เลยต่อมะกรูดสี่สิบลูกเอาสี่สิบลูกเท่านั้นเลยนะคะหรือจะเอามากกว่านั้นก็ได้บ้านคนไหนปลูกหรือใช้เยอะนะคะก็ใช้ได้เลยนะคะเยอะก็ได้นะคะยิ่งดีสรรพคุณยอดเยี่ยมเลยนะคะเข้มข้นเลยนะคะจริงๆสี่สิบลูกนี้ก็เข้มข้นนะคะนะคะเราก็เตรียมน้ำซาวข้าวจากนั้นมาเราก็เปิดแก๊สนะคะเปิดแก๊สแล้วก็ทำใช้ไฟกลางๆนะคะจากนั้นมาเราก็เอาน้ำซาวข้าวต้มให้เดือดนะคะจากนั้นมาเราก็เอามะกรูดลงไปเลยนะคะแฟนคลับนี่นะคะนี่ เนี่ยอย่างนี้เลยนะคะแฟนคลับเห็นไหมคะนี่เห็นไหมคะนี่อาจารย์กุ้งต้มเรียบร้อยนะคะใช้ไฟปานกลางนะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวอาจารย์กุ้งตักอันนี้คือน้ำซาวข้าวนะคะที่เดือดแล้วนะคะนี่ค่ะนี่น้ำซาวข้าวนะคะเราก็เอามะกรูดลงไปนะคะเห็นไหมคะสี่สิบลูกนะคะนี่นะคะตอนนี้ตอนนี้ต้มไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ นี่เราก็เอามะกรูดเนี่ยมะกรูดที่เราผ่าอย่างนี้นะคะทิ้งลงไปเลยนะคะเห็นไหมคะแฟนคลับนี่ทิ้งลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ต้มนะคะต้มแบบเนี้ย ประมาณใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะเห็นไหมคะ อย่างเงี้ยเราก็เพิ่มมะกรูดเข้าไปได้เรื่อยๆก็ได้นะคะบางคนก็สี่สิบ ห้าสิบลูกหกสิบลูกก็ได้นะคะคนไหนมีนะคะก็ทำได้เลยนะคะนี่ค่ะสมุนไพรแท้เลยนะคะ ใช้น้ำ สี่ถึงห้า ลิตรได้เลยนะคะแฟนคลับนะคะนี่นะคะแล้วก็ต้มลงไปเห็นไหมคะ นี่ค่ะสมุนไพรแท้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วเราก็รอเวลาอย่างเดียวนะคะน้ำซาวข้าวกับมะกรูดนะคะทั้งมะรงเมล็ดก็เอาหมดเลยนะคะแฟนคลับไม่ต้องเอาเมล็ดออกนะคะ นั่นแหละค่ะ นี่นะคะส่วนที่เหลือนะคะที่เหลือนี่อาจารย์กุ้งจะมาทำเป็นอเนกประสงค์เกี่ยวกับล้างจานนะคะถูบ้านนะคะเนียบเลยนะคะสะอาดนะคะหมดจดนะคะ สกปรกโสโครกนี้ออกได้ง่ายเลยนะคะนี่แหละค่ะด้วยเพราะว่าผลมะกรูดนะคะเปลือกของเขาสรรพคุณในการทำให้ผมเรานะคะมีวิตามินซีเยอะมากนะคะแล้วก็เปลือกของเขาก็จะสามารถรักษานะคะรากผมให้เรา แข็งแรงนะคะแล้วก็คนไหนที่มีเชื้อราในศีรษะนะคะหรือรังแคนะคะคันตามศีรษะนะคะที่จะทำให้เราหัวล้านแล้วก็เส้นผมอ่อนแอนะคะเราก็ต้องมาใช้สูตรสมุนไพรแบบนี้เลยนะคะน้ำซาวข้าวกับมะกรูดนะคะแฟนคลับนี่แหละค่ะ จากนั้นมานะคะเราก็ ต้มประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะแฟนคลับนั่นถึงจะสำเร็จในการที่เราทำสูตรนะคะมะกรูดนะคะน้ำมะกรูดกับน้ำซาวข้าวนะคะในการที่จะทำให้ ผมให้กลับมาดกดำและถาวรนะคะอันนี้คนไหนที่ผมหงอกแล้วนะคะก็คือเราต้องใช้สูตรนี้เป็นประจำไปตลอดชีวิตเลยนะคะแล้วก็ห้ามใช้พวกสารเคมียี่ห้ออื่นเลยนะคะคือเราเลิกใช้ได้เลยนะคะจากนั้นมาเราก็มาหันใช้สมุนไพรเพราะว่าเราอายุมากขึ้นแล้วนะคะแล้วต้องจำเป็นต้องใช้ด้วยสมุนไพรไทยเท่านั้นเพราะว่าเส้นผมนะคะอย่าลืมนะคะเส้นผมอยู่ใกล้สมองนะคะ ใกล้สมองมากเลยนะคะเพราะว่าเส้นผมใกล้สมองนะคะเมื่อ เราอายุมากขึ้นนะคะความอ่อนแอของสมองและความอ่อนแอของเส้นผมนะคะมันก็จะทำให้เราแก่นะคะแต่นี่สูตรนี้เป็นการชะลอความแก่ด้วยแล้วก็ชะลอนะคะเพราะว่าถ้าเราผมเราย้อนกลับมาดกดำเหมือนเดิมเหมือนสาวคงกระพันเหมือนเดิมย้อนไปอีกสิบปีได้เลยนะคะแฟนคลับคนคนนั้นก็จะไม่แก่เร็วนะคะก็จะมีความทรงจำดีเลิศแล้วก็จะไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์เพราะว่าคนทุกวันนี้เป็นโรคอัลไซเมอร์หลงหลงลืมลืมง่ายเพราะเพราะการที่เราไปย้อมสีผมนี่แหละค่ะเอาพวกคนส่วนมากชอบไปเปลี่ยนสีผมนั่นสีผมนี่นะคะตัวนั้นอ่ะอันตรายเพราะว่าสีผมสารเคมีมันจะซึมเข้าไปที่ในสมองของเรานะคะแล้วก็ทำให้เรานะคะสมองของเราอ่อนแอนะคะแล้วก็ ทำให้มีสารเคมีตกค้างในสมองและจะทำให้เราเป็นโรคหลงลืมเป็นอัลไซเมอร์ได้เลยนะคะแฟนคลับนี่แหละค่ะอันตรายมากนะคะ นี่ใช้สูตรนี้ได้เลยถ้าคนไหนนะคะไม่มีเวลานะคะทักทายมาทาง ไอ ดี ไลน์ ได้นะคะอาจารย์กุ้งก็จะขายให้คนไหนไม่มีเวลานะคะอ่าก็ขายขวดไม่แพงนะคะทักมาทาง ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะเบอร์ของอาจารย์กุ้งโดยตรงนะคะเพราะอาจารย์กุ้งนี่ก็ส่วนมากก็จะใช้ด้วยสมุนไพรไทยทั้งนั้นนะคะแล้วก็วิธีพอเราในการเริ่มเราอ่าเริ่มวิธีในการใช้นะคะตอนนี้เราก็ต้มเรียบร้อยนะคะรอเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้นจากนั้นมาเราก็ให้เขาหายหายร้อนก่อนนะคะประมาณทิ้งไว้คืนหนึ่งนะคะ จากนั้นมาเขาก็จะเย็นนะคะเราก็เอามาใช้กับเครื่องปั่นนะคะเครื่องปั่นได้เลยนะคะแฟนคลับเครื่องปั่นแยกกากนะคะ เครื่องปั่นแล้วก็แยกเราเราเรามีตะแกรงนะคะร่อนร่อนนะคะเอาเฉพาะเนื้อ สรรพคุณของมะกรูดกับน้ำซาวข้าวนะคะแล้วก็เอามาแยกส่วนกากของเขาก็เอาไปทิ้งตามโคนต้นไม้ได้นะคะเพื่อเป็นยารักษาบำรุงต้นไม้ให้ดูสดใสขึ้นนะคะแล้วก็สวยงามนะคะนั่นแหละค่ะเราก็ เอามาปั่นเสร็จแยกกากเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็หาขวดนะคะมาใส่นะคะภาชนะนะคะจากนั้นมาเราเอาเข้าตู้เย็นเลยนะคะแฟนคลับแล้วอยู่ได้ถึงเก้าเดือนเลยนะคะไม่บูดไม่เน่าไม่เสียเพราะเพราะในการที่เราต้มนี่คือเราใช้ไฟปานกลางนะคะแล้วก็ใช้เวลาในการต้มนานด้วยนะคะนั่นแหละค่ะเขาจะทำให้มะกรูดมีความคงทนนะคะแล้วก็แข็งแรงนะคะ นี่แหละค่ะแล้วจากนั้นมาเราก็ปั่นแล้วเอาเข้าตู้เย็นแล้วก็เก็บในตู้เย็นไว้ได้นานเลยนะคะนั่นเนื้อจะเข้มข้นมากทุกอย่างเป็นการเข้มข้นเลยนะคะ เนี่ยได้เนื้อล้วนๆเลยนะคะได้สรรพคุณของความเปรี้ยวของมะกรูดนะคะทุกอย่างนะคะเราก็จะเป็นสาวคงกระพันจากคนหัวล้านนะคะก็กลับมาดกดำได้อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะแฟนคลับนะคะเดี๋ยวอาจารย์กุ้งเอาเทให้หมดก่อน ที่เราปอกเนี่ยอย่างเงี้ย นะคะ อย่างเนี้ยลูกเหลืองๆก็ไม่ต้องทิ้งนะคะแฟนคลับเป็นยาได้หมดนะคะเดี๋ยวคราวหน้าอาจารย์กุ้งก็จะลงเกี่ยวกับ พวกอเนกประสงค์นะคะเกี่ยวกับไอ ทำความสะอาดน้ำยาล้างจานถูบ้านนี่แหละค่ะล้างรถได้นะคะแฟนคลับสรรพคุณนี่เงางามเลยนะคะกระจุงกระจกนี่ก็ไม่เป็นคราบนะคะเพราะบางทีเราไปเอารถเราไปล้างไปล้าง ที่เขาบริการล้างรถนะบางทีกระจกเราเป็นคราบเลยนะคะเคยเห็นไหมคะแต่นี่สูตรนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์กุ้งจะทำสูตรอเนกประสงค์ เกี่ยวกับการทำความสะอาดเป็นน้ำยาล้างทำความสะอาดบ้านนะคะแล้วก็น้ำยาล้างจานได้ด้วยสูตรมะกรูดนะคะเดี๋ยวจะบอกสูตรคราวหน้ากดกดแชร์กด subscribe ให้กับ คุณสมพงษ์สิงห์ทองด้วยนะเจ้าค่ะ ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงของคนคนนั้นนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานมีโชคมีลาภนะคะสุขกายสุขใจนะคะกันทุกท่านนะคะ นี่แหละค่ะ จากนั้นมาวิธีในการที่เราจะใช้นะคะเราก็ตื่นมานะคะเราก็ หวีผมก่อนนะคะจากนั้นมาเราก็เอาที่เราปั่นเรียบร้อยนะคะจากตู้เย็นนะคะเราเอามาชโลมนะคะตามหนังศีรษะนะคะให้ทั่วเลยนะคะแฟนคลับขยี้ขยี้ตามเส้นผมนะคะแล้วก็บางคนก็มาหมักที่คิ้วก็ได้ยิ่งดีนะคะเพราะว่าคิ้วบางคนก็จะมีการงอกได้เหมือนกันนะคะ นั่นแหละค่ะแล้วเราก็ มาหมักไว้นะคะการหมักหมักในเส้นผมเนี่ยหมักไว้บางคนก็หมักยี่สิบนาทีนะคะสูงสุดก็ยี่สิบนาทียี่สิบห้านาทีบางคนก็ครึ่งวันก็ได้นะคะแฟนคลับยิ่งหมักนานเท่าไหร่ยิ่งสรรพคุณ เยอะเท่านั้นนะคะบางคนก็หมักสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะคะเวลาเราทำภารกิจที่บ้านหรือทำวันหยุดบางคนก็วันเว้นวันในการทำได้เลยแต่อาจารย์กุ้งบางทีก็วันเว้นวันบางทีก็สองวันทำครั้งนะคะผมเราก็จะมีความนุ่มชุ่มชื้นนะคะ เวลาล้างนะคะ แฟนคลับพอเราหมักได้ความต้องการของเราแล้วนะคะ จากนั้นมาเราก็อาบน้ำเลยนะคะ แฟนคลับนะคะ แล้วก็เอาเอาหวีเข้าไปในห้องด้วยนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำนะคะ น้ำสะอาดล้างนะคะ ไม่ใช้อย่างอื่นไม่ใช้สารเคมียาสระผมใดๆไม่ได้เลยนะคะ เราจะต้องให้สมุนไพรนี่ซึมเข้าไปในรากผมบำรุงนะคะ แล้วก็เอาน้ำเปล่าล้างก็พอก็สะอาดเช่นเดียวกัน เราก็เอาหวีมาหวีเลยนะคะ หวีให้ทั่วนะคะ แล้วก็เอาน้ำเปล่าล้างจนรู้สึกว่าสะอาดดีแล้วนะคะ แค่นั้นละค่ะ จากนั้นมาเราก็เอาพัดลมมาเป่าได้เลยนะคะ อาจารย์กุ้งนี่ใช้พัดลมเป่าผมตลอดเลยนะคะ แต่ถ้าบางคนใช้เครื่องไดร์เป่าผมก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่อาจารย์กุ้งจะใช้พัดลมเป่านะคะ จะดีมากนะคะ ผมแล้วก็จะสลวยเงางามนะคะ แล้วก็ดกดำนะคะ แล้วก็คนไหนที่มีหัวงอกเยอะนะคะ ก็ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็ค่อยๆกินสีเส้นผมไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยสูตรของสมุนไพรนะคะ นี่นะคะ มันจะค่อยๆกินสีผมไปเรื่อยๆนะคะ คนไหนผมงอกไม่ต้องตกใจนะคะ ค่อยๆทำมันจะค่อยๆปรับสภาพเส้นผมของเรานะคะ จากผมงอกนะคะ ค่อยๆกินเส้นผมนั้นจากงอกก็จะกลับมาเป็นสีน้ำตาลหน่อยนะคะ จะออกแดงๆน้ำตาลนะคะ จากนั้นมาก็จะกลับมาเป็นสีดำคงทน แล้วก็ผมดกขึ้นมีลายผมขึ้นด้วยนะคะ แฟนคลับ นั่นแหละค่ะ สุดยอดในการสูตรสมุนไพรไทยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดือดไฟปานกลางนะคะ อันนี้แก๊สที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ เราก็อันนี้ก็จะเป็นขยับมาก็จะเป็นแก๊สระบบไฟฟ้านะคะ เวลาเราหุงเป็นไฟฟ้าเสียบปลั๊กได้เลยนะคะ แฟนคลับนี่ก็จะสะดวกสบายนะคะ นี่ก็เราใช้แก๊สนะคะในการหุงต้มนะคะ นี่อาจารย์กุ้งจะชอบอ่าอันนี้เราทำจริงใช้จริงนะคะ พี่ชายอาจารย์กุ้งนายสมพงษ์สิงห์ทองก็อายุก็ตอนนี้ท่านก็อายุห้า ห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะคะ ตอนนี้ท่านก็ผมไม่งอกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ผมกลับมาดกดำสวยงามมากนายสมพงษ์สิงห์ทองนะคะ ที่เล่นช่องของ YouTube ของอาจารย์กุ้งเช่นเดียวกันนะคะ เป็นพี่น้องกันค่ะ นะคะ นี่แหละค่ะ เราก็รอเวลานะคะ นั่นนะคะง่ายๆค่ะแฟนคลับ แค่เราต้มนะคะ น้ำซาวข้าวนะคะ แล้วก็รอเวลา แล้วก็เอามาปั่นนะคะ ปั่นแยกกากแยกอะไรนะคะ เราก็เอาเพียวๆ เอาตะแกรงนะคะ ตะแกรงก็คือตะแกรงแบบนี้ค่ะแฟนคลับเห็นไหมตะแกรงแล้วก็ เอาตะแกรงนี่แหละค่ะใส่ลงหม้อนะคะ แต่มาเราก็มาใส่ในขวดหาขวดพลาสติกนะคะ ในการใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ ใช้ทั้งครอบครัวได้ยิ่งดีเลยนะคะ คนไหนอายุมากก็ใช้สูตรนี้ลองดูนะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ แล้วต้องใช้ไปตลอดชีวิตของเราเลยนะคะ แล้วก็ประหยัดในการใช้จ่ายด้วยนะคะ เรามาประหยัดนะคะ แล้วก็ไร้สารเคมีนะคะ ปลอดสารเคมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ด้วยน้ำซาวข้าวนะคะแล้วก็ด้วยมะกรูดนะคะคนไหนที่อยากจะไปดูคลิปหลายๆคลิปนะคะเข้าไปติดตามช่องของ YouTube สุนิพาสิงห์ทองได้เช่นเดียวกันนะคะก็จะมีคลิปในการทำยาสระผมหลายสูตรนะคะแต่นี้สูตรนี้นะคะของคุณสมพงษ์สิงห์ทองนะคะ นี่แหละค่ะ เดือดแล้วนะคะแฟนคลับก็รออีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะจากนั้นมาก็จะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนั่นแหละค่ะแล้วก็เดี๋ยวมะกรูดก็จะตกลงไปในก้นหม้อนั่นก็คือถือว่าสำเร็จเลยนะคะตอนนี้เขายังลอยอยู่นะคะแฟนคลับเขายังลอยอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาจะตกลงไปนะคะเราก็ตั้งเวลาไว้เลยนะคะคนไหนลืมนะคะก็ตั้งนาฬิกาปลุกได้เลยนะคะนี่แหละค่ะ โอ้โหดูสิคะว้าวเห็นไหมคะ ร้อนนะคะ นี่แหละค่ะ แค่นี้ละค่ะเราก็จะได้ ยาสระผมนะคะสูตร แก้ผมหงอกกลับมาดกดำนะคะได้อย่างถาวรนะคะลอง ทำตามเลยนะคะแฟนคลับคนไหนที่อายุมากแล้วนะคะทำตามได้เลยนะคะ ใจสบายๆนะคะทำไปเรื่อยๆไม่เกินสัก สองสาม เดือนนะคะก็จะเห็นผลเริ่มเห็นผลของอาจารย์กุ้งนี่ใช้มาสี่ปีตั้งแต่เริ่มเล่น YouTube เลยนะคะตอนนี้ผมก็ดกดำนะคะถาวรลองดูเข้าไปดูช่อง อาจารย์กุ้งก็จะเห็นผมอาจารย์กุ้งไม่มีงอกเลยนะคะเพื่อนๆนี่ก็งอกหลายคนแล้วนะคะแล้วใครจะมีเวลาในการทำก็ทำได้เลยนะคะนี่คือแชร์บอกต่อนะคะประสบการณ์จริงเสียงจริงนะคะให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านเห็นผลจริงนะคะลองใช้ได้เลยนะคะ อ่าก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะที่กดไลค์กดชอบแชร์ ซับสไครบ์ ให้ขอบพระคุณอย่างสูงนะเจ้าค่ะ แล้วก็มะกรูดนี่นะคะเปลือกของเขานะคะสามารถรักษาคนที่เป็นโรคริดสีดวงทวารได้แค่เราฝานเอาเฉพาะเปลือกของเขานะคะอย่าเอาน้ำปนนะคะเอาเฉพาะเปลือกของเขานะคะแล้วก็บีบบีบความมันของมะเปลือกมะกรูดออกนะคะแล้วก็ แย่เข้าไปที่อุทัย แย่เข้าไปในใน ทวารของเราได้เลยนะคะนั่นแหละค่ะอาจจะมีการแสบนิดนึงนะคะเป็นเป็นยารักษาอย่างดีคนหายมาเยอะแล้วนะคะไม่ต้องไปผ่าตัดนะคะริดสีดวงนะคะแย่ไปที่ทวารได้เลยนะคะผ่าเป็นเล็กๆนะคะแฟนคลับแย่เข้าไปแล้วก็แล้วก็อย่าลืมดึงออกมานะคะแฟนคลับนะคะ นะคะทำไปเรื่อยๆค่ะไม่เกินเจ็ดวันก็จะหายขาดเลยนะคะแล้วก็คนที่เป็นริดสีดวงทวารต้องพยายามกินกินอาหารที่ย่อยง่ายนะคะแล้วก็ทานน้ำให้เยอะๆวันละแปดแก้วได้ยิ่งดีนะคะจะดีมากๆนะคะ นี่แหละค่ะเห็นไหมคะ ขอให้ทุกท่านทำเลยนะคะและทุกท่านจะมีความสุขกายสุขใจขอบพระคุณแฟนคลับที่กดไลค์กดชอบกด ซับสไครบ์ ให้ขอบพระคุณอย่างสูงจ้า บ๊ายบาย